เริ่มต้นปีมาก็มีคันรุ่นใหม่หลายรุ่นออกมาให้เราได้ใจสั่น ยิ่งค่าย Handing ก็ขยันออกคันรุ่นใหม่แทบจะเรียกว่าออกกันรายเดือนเลยทีเดียว แถม stfishing ก็พร้อมเสิร์ฟเสมอซะด้วย ทำเอากระเป๋าตังเราว้าวุ่นกันเลยทีเดียว และคันรุ่นใหม่ต้นปีนี้ที่น่าจับตาอีกหนึ่งรุ่นที่ผมจะพูดถึงก็คือ Handing Extremely Light คันรุ่นนี้จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
Earth Day. Freedom in my life.
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆ กับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายก็ทำกัน วันนี้เราจะมาพูดถึง Handing Extremely Light เป็นคันเวท สอง เอช ในมาตรฐานใหม่ จะเทียบเท่ากับคันเวท สี่ เอช เดิม ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่าคันรุ่นนี้จะอ่อนไป หรือจะเก็บปลาลำบาก จุดเด่นของคันรุ่นนี้อยู่ที่น้ำหนักและการวาง balance คัน ทำให้การส่งเหยื่อทำได้ง่าย แม้จะเป็นการนั่งทอยเหยื่อในระยะ เจ็ดจุดสอง เมตรก็ตาม คันรุ่นนี้เหมาะกับการแข่งขันและการตกเล่น เรามาลองดู action คันแล้วก็สิ่งที่คันรุ่นนี้ทำได้กันเลยดีกว่านะครับ สังเกตตอนวัดคันครับ นี่คือระยะ เจ็ดจุดสอง นาโอไม่ได้ออกแรงในการวัดคันที่รุนแรงนะครับ แต่ว่าทุกอย่างมันตึงแล้วก็ถึงเร็วมาก เรามาลองดู action คันในมุมกว้างดูนะครับ ว่าคันรุ่นนี้จะลงเป็นยังไง จะเห็นว่านะครับ ระยะ เจ็ดจุดสอง เมตร ก็ยังไม่ต้องลุกออกจากที่นั่ง แล้วก็สามารถเก็บปลาได้ เรามาดูคันรุ่นนี้กันต่อในระยะ หกจุดสาม กันนะครับ คันรุ่นนี้นะครับ ถ้าถามว่าเหมาะกับงานอะไรนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเหมาะกับเกมปลานิลนะครับ เกมปลาส้ง ยี่สก ที่อยู่ในลักษณะของเกณฑ์ประมาณไม่เกิน สาม กิโลเนี่ย จะทำให้คันรุ่นนี้เนี่ยทำให้คุณมีความสุขกับการตกปลา เพราะคันรุ่นนี้จะทำให้ได้รู้สึกถึงการเล่นปลาแล้วก็ควบคุมปลานะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะเอามาเก็บเร็ว แล้วก็เพื่อจะ เอ่อ ออกไปทางสายเหมาเนี่ย ถามว่าได้ไหม แต่ว่ามันเป็นคันที่อาจจะอ่อนไปสำหรับทางสายเหมานะครับ แต่ถามว่าตกได้ไหมก็ยังพอได้ แต่ถ้าให้แนะนำให้แนะนำรุ่นอื่นดีกว่านะครับ
แปด
อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของคันรุ่นนี้ก็คือการวัดปลานะครับ คันรุ่นนี้วัดปลาไวและคมมาก เป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่สามารถทำให้เราสนุกกับการชิงจังหวะ
ปลายแม่งโคตรไว ไว
มาถึงระยะไกลที่สุดในบ่อแข่งที่มีการใช้กันนะครับ นั่นคือระยะ ห้าจุดสี่ อย่างที่ผมพูดไปตอนต้นคลิปนะครับ ว่าคันรุ่นนี้เป็นคันเวท สอง เอช แต่ว่าเป็นระดับมาตรฐานใหม่ดังนั้นเนี่ยมันจึงเก็บปลาได้เท่ากับเวท สี่ เอช ในระบบมาตรฐานเก่า วัสดุที่ใช้ทำคัน Extremely Light นะครับ ก็จะเป็น High Carbon นะครับ รหัส สี่สิบ ที ซึ่งจะทำให้คันรุ่นนี้เนี่ยมีน้ำหนักเบาแล้วก็มีความยืดหยุ่นที่สูง
ไซสี่ไซสี่ อ่ะ ระยะห้าสี่ นะครับ ดูเล็กนิดเดียวเอง
มาถึงระยะทำการมหาชนนะครับ นั่นคือระยะ สี่จุดห้า นะครับ หลายๆคนนะครับ เริ่มต้นจากการใช้ระยะนี้ในการตกปลา
เราก็โดนก็โดนปลานิล สองเฮด ไม่อ่อนเลย ใช่ สองเฮดใหม่นะครับก็เหมือนประมาณสักสี่เฮดนั่นแหละ สองเฮดก็อยู่ประมาณสี่เฮดสองเฮดของ handing ตัวใหม่ ตัวเป็นโลเลยตัวนี้
จะสังเกตได้ว่านะครับเวลาเป็นระยะที่สั้นลงเนี่ยจะเก็บปลาได้ไวขึ้น ในระยะ สี่จุดห้า เนี่ย จากการตกปลาที่ได้เห็นเนี่ยก็คือเก็บปลาได้ไวนะครับ ดังนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นเวทเดียวกันนะครับ
รัวๆเลย เข้ารัวๆ
แต่ว่าขนาดระยะที่ไม่เท่ากันเนี่ยมันก็มีผลต่อการเก็บปลาด้วยเช่นกัน
เซ็ตขีด
และแล้วก็มาถึงระยะสุดท้ายนะครับ นั่นคือระยะ สามจุดหก ซึ่งเป็นระยะที่ใครชอบ เกมแนวประชิดนะครับ ก็ต้องเล่นระยะนี้ลงมาเรื่อยๆ ดังนั้นมาดูกันว่าการทำงานของคันระยะนี้จะเป็นยังไง
ทันไหม ทันไหม
และนี่ก็คือคันระยะ สามจุดหก ที่โดนปลายี่สกไซส์กำลังเหมาะกับคันเลย ดังนั้นเนี่ยเกมนี้มันก็เลยเป็นเกมที่เหมาะสมกับการทดสอบ การทดสอบในครั้งนี้นะครับ น้าโอจะทำการ ดึงรั้งไว้เฉยๆนะครับ โดยที่ไม่ได้ถอยหลังหรือว่าทำการกระชากเข้ามาให้คันทำงานได้อย่างเต็มที่
แน่ ตั้งคันไว้อยู่ ไม่ยอมเลยนะ อุ้ยเหี้ยตัวมันเริ่มเลย เล็กไหม อันนี้ดู โอ้ใหญ่มากตัวนี้ อันนี้นะครับ โอ้เย็บเลย ขอไปไหน โอ้ อันนี้นะครับยี่สกโอ้ไซ เอ โลแปดถึงไหมหน่อย
สองโล
สองโล ดูหนาตับเลย พัน นะครับอยู่ในน้ำ อ่ะ นี่นะครับ Extremely ระยะสามหกนะครับเบาหวงเลยเป็นของเล่นเลยเนี่ยคือวัดนี้ไม่ได้ อ่าเทให้แล้วนะครับสำหรับ handling นะครับ Extremely นะครับ Extremely นะครับเป็นแปลว่า โคตรเบาเอางี้ดีกว่าโคตรเบานะครับ ระยะสามหก สี่ห้าห้าสี่ หกสามเจ็ดสองนะครับเจ็ดสองนี่นั่งทอยสวนลมสบายๆเลยในคลิป ก็คันเวท สอง เอช ใหม่นะครับก็เท่ากับประมาณ สี่ เอช เก่านะครับ คันเบามากนะครับ feeling นะครับ ใกล้เคียงกับพวก X Spiral นะครับแต่คันมีน้ำหนักเบากว่าแล้วก็เล็กกว่านะครับสังเกตดู ระยะห้าสี่เนี่ยสี่ห้าเนี่ยแทบจะเท่ากันเลย นะครับแล้วก็ปลายไวมากนะครับคัน สอง เอช ไม่อ่อนนะครับไม่อ่อนงัดสบายเลย แล้วก็น้ำหนักเบาแล้วก็ประกันรุ่นนี้แปดเดือนนะครับ ก็สีโทนคันนะครับ โมย่ากรีนนะครับสวยงามเลยครับเรียบเนียนหรูๆนะครับปลายก็เป็นแบริ่งนะครับแบริ่ง ปลายยังเป็นปลายแบริ่งนะครับเคลือบ เดี๋ยวสะบัดให้ดูนะครับคันเปล่าๆคันเปล่าๆอ่ะเดี๋ยวผมสะบัดระยะห้าสี่กับ สอง เอส ปลายค่อนข้างไวนะครับไวมากรุ่นนี้ แล้วก็งัดได้นะครับ สะบัดให้ดู ปลายไวมากนะครับ ท่อนสามนะครับเริ่มจะแข็งละท่อนนี้ นะครับท่อนนี้จะเริ่มแข็งขึ้นมาแล้วนะครับ power อยู่ที่ท่อนนี้ครับ ลองสะบัดสี่ห้าให้ดู ตัวนี้สี่ห้า เวทคันนะครับจะเท่ากันหมดนะครับเกือบทุกระยะเลยนะครับในที่เทส นี่ สำหรับสายแข่งนะครับ ใช้สายเล็กได้นะครับใช้สายเล็กได้สายใหญ่ได้วันนี้ที่เทสกันนะครับใช้สาย สายเมสิบหกปอนด์นะของฟอร์สแล้วก็สายหน้าเบอร์สามนะครับสิบสองปอนด์ นะครับแล้วก็ เมื่อกี้ยี่สกตัวสองโลนะครับสามหก no save นะครับวิถี no save นะครับวิ่งรอบบ่อไปทีหนึ่ง น้องแกล้งนะครับ เวทเท่ากันหมดเลยนะครับ โอเคฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ Handing นะครับ Extremely light นะครับ โคตรเบา เบาจริงนะครับ เจ็ดสองก็เบา เบามากแล้วก็ทอยเหยื่อสบายเลย นะครับอ่ะอย่างนี้ เรื่องหลิวครบจบที่ เอ ที
Earth Day. Freedom in my life.